สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ MaNeko Hobby กันอีกครั้งนะฮะ ในวันนี้นะครับผมจะมารีวิวง่ายๆของตัว GunPla MG Gundam Astraea Type F Full Weapon Set นะครับ เนื่องจากว่าตัวนี้เนี่ยอุปกรณ์มันให้มาเยอะมากนะครับ แล้วก็ผมคิดว่าถ้าทำคลิปเดียวเนี่ยมันจะยาวครับ ก็เลยขอทำเป็น part part ย่อยก็แล้วกันนะครับ ซึ่งใน part หนึ่งอันนี้เนี่ยนะครับก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับตัว weapon หรือพวกอาวุธของตัวนี้นะครับ ซึ่งเยอะมากนะครับ อาวุธของตัวนี้เนี่ยมันก็จะมีหลากหลายมากนะครับ แล้วก็จะมีอาวุธคล้ายๆกับของ Gundam Exia นะครับ อย่างเช่น จี เอ็น Sword นะครับ แค่เปลี่ยนมาเป็นสีแดงนะครับเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็ จี เอ็น Blade นะครับแบบสั้นแล้วก็แบบยาวนะฮะ แล้วก็โล่นะครับ โล่ก็จะมีทั้งแบบของ Exia นะครับ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้จะเป็นแบบโล่ของตัว Type F นะฮะ แล้วก็จะมีบาซูก้านะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยคล้ายๆเป็นปืนยิงจรวดของของฮาเลลูยาหุ่นตัวแรกมันชื่ออะไรคิริออสอ่า น่าจะใช่นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นปืนสั้นครับเนี่ย ปืนสั้นของดิวนาเมสนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น เป็นอันนี้ cannon ใช่ป่าวะเออ cannon มั้ง โอเคนะครับ แล้วก็อันนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นดาบคล้ายๆ จี เอ็น Sword แต่ว่าจะ เล็กกว่านะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นลูกตุ้มนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น จี เอ็น Beam Rifle ของ Type F นะครับ ซึ่งมันเยอะมากครับ ผมก็เลยทำเป็นคลิปย่อยก็แล้วกันนะครับ เรามาดูประเภทแนวยิงกันก่อนนะครับ ทุกชิ้นผมก็ลองทำสีหมดเลยนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะใช้สีรองพื้นเป็นสีดำของ มิสเตอร์ Hobby กระปุกนี้นะครับ ตอนแรกเนี่ยก็ลังเลอยู่ครับว่าจะทำอาวุธโทนสีไหนดีนะครับ ก็มีทำแล้วก็แก้แก้อยู่นะ เพราะว่าทำรอบแรกอะ่ะ ไม่ถูกใจครับนะฮะ ก็เลยแก้แก้เป็นสีออกเป็นโทนเทาๆนะครับ สีเทาอันนี้ผมก็จะใช้ของมิสเตอร์เอ้ยไม่ใช่มิสเตอร์ของไกอากระปุกนี้เบอร์หกสิบสองนะฮะนี่กระปุกนี้นะครับ แต่ว่าโทนสีเทาอันนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะสว่างอยู่นะครับ พอมันสว่างมากเกินไปผมว่าเอออาวุธปืนมันไม่น่าจะสว่างอะไรประมาณนั้นนะนะนะฮะก็เกิดลังเลอีกนะครับเนี่ยตอนแรกมันเป็นสีเทาแบบเนี้ยแต่ว่ามันสว่างนะครับ ผมก็เลยใช้สีดำ กระปุกนี้นี่นะฮะของไกอาเช่นเดียวกันครับเบอร์เจ็ดสิบห้านะครับพ่นตามขอบอะคล้ายๆไฮไลท์อะเนอะเนี่ยตาตามมุมขอบของเนื้อพลาสติกอะนะครับแล้วก็มีทำสีโลหะด้วยนะครับอย่างเช่นตรงเซ็นเซอร์ของมันตรงนี้เนี่ยฮะก็จะทำเป็นออกสีเงินเข้มๆนิดนึงนะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็จะใช้สีเงินของ นี่ฮะไกอาเบอร์หนึ่งสามหนึ่งที่ว่าเป็นสีเงินแบบมุกคือตอนแรกพ่นไปเนี่ยโอ้โหแบบสีมันสวยมากเลยนะสะท้อน สะท้อนวิบวับนิดนึง <laughs> แต่ดูแล้วเฮ้ยถ้าตรงนี้ส่วนอื่นมันดำหมดแล้วอะตรงนี้มันดูสว่างมากเกินไปก็แปลกๆใช่ไหมก็เลยเออเออพ่นสีดำไป ให้มันดูแบบ soft ลงมานิดนึงกันแล้วกันนะฮะ ส่วนตรงปากกระบอกปืนก็ใช้เป็นสีทองกับสีเงินผสมกันนะครับ ก็เป็นสูตรเดิมที่ผมทำประจำก็คือนี่ฮะ เบอร์เก้าสีทองกับ Super Silver หนึ่งห้าเก้าผสมกันนะครับ เนี่ยดูแล้วเป็นยังไง <laughs> ก็ตอนแรกโทนสีเดียวผมก็รู้สึกมันดูโล่งๆเกินก็เลยเนี่ยเพิ่มพวกสีโลหะสีเงินอะไรเข้ามานะครับ ลูกเล่นของมันเนี่ยก็สามารถ สไลด์ได้ แต่ว่าอันเนี้ยมันทำสีข้างในฮะ มันก็เลยแน่น อ่า นี่ตรงนี้ นี่ฮะ เป็นแบบนี้ สไลด์ได้นะครับ ตรงนี้ก็ทำเป็นสีโลหะนะครับ แล้วก็มีคราบเขม่าสีดำนะครับ ทำให้ดูแบบเหมือนใช้งานมาแล้วอะนะฮะ อันนี้แมกกาซีนปืนนะครับ แมกกาซีนปืนนี้ก็ทำเป็นสีดำเข้มไปเลยนะฮะ แล้วก็ตรงพวกลูกกระสุนปืนก็ทำเป็นสีสีทองนะครับ ให้ดูเหมือนแบบเป็นกระสุนปืนจริงๆอะนะฮะ แต่ก็ทองไม่มาก แต่ก็เห็นอยู่ว่าเป็นสีทองนะครับ มันสามารถเอามาใส่ตรงนี้ได้ นี่ฮะ ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ ถัดมานะครับ Proto จี เอ็น Launcher นะครับ ก็คล้ายๆกับตัวบาซูก้านะฮะ แต่ว่าด้านในตรงนี้เนี่ย คล้ายๆที่ว่าเป็นตัวพลังงานของมันเนี่ยนะครับ ด้านใน มองเห็นหรือเปล่า โอเค ตรงนี้ทำเป็นสีทองอ่อนๆนะฮะ แล้วก็ข้างหน้าตรงนี้นะครับ ก็ทำเป็นสีทองให้มันตัดกับตัวกระบอกปืนนะฮะ โอเค แล้วก็ปากกระบอกปืนก็ทำเป็นสีทองด้านในนี่นะฮะ ตรงนี้รู้สึกว่ามันจะเปิดได้ โอเค เปิดได้นิดนึง ผมทำสีไว้ด้วยมันก็เลยขยับไม่ค่อยออกนะฮะ โอเค เนี่ย อ่ะ เห็นนิดนึงเนอะ โอเค เนี่ย ก็จะทำเป็นสี เขียวเลมอนนะครับ เนี่ย สีเขียวเลมอน เห็นไหมเออ อ่ะ ตรงนี้เห็นละนะครับ ก็ใช้กระบอกกระปุกนี้นี่ฮะ เอ็กซ์ หนึ่งห้า ของทามิยะนะครับ ไรกรีนนะครับ เป็นสีเลมอนนะ เนี่ย เห็นนิดนึงนะครับ ตรงนี้ด้านในนะฮะ จริงมันเปิดขึ้นได้อีกนะฮะ แต่ว่ามันทำสีไว้มั้ง มันก็เลยไม่ค่อย ไม่ค่อยเปิดอะนะฮะ ส่วนที่จับตรงนี้เนี่ยด้านหลังนะครับ ก็สามารถสไลด์ แต่ว่ามันแน่น <laughs> โคตรแน่นเลยตรงเนี้ย เนี่ย มันสไลด์ออกมาได้ แต่ว่าอันนี้มันแน่นมาก ก็เลยขยับได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ที่จับตรงนี้สามารถ โยกซ้ายโยกขวาได้นะครับ แบบนี้นะครับถัดมาครับ beam rifle นะครับ ตอนแรกเนี่ยก็จะเป็นสีแบบเดียวกับพวกบาซูก้าแบบเนี้ยนะครับ แบบเดียวกันเลยนะฮะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยผมลองพ่นสีเงินนะครับ Super Silver กระปุกนี้กระปุกเดียว อ่า พ่นแบบว่าบางๆ แล้วก็ปาดเอาตามขอบตามมุมอะไรแบบเนี้ยนะครับ พอพ่นไปแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ย มันดูเป็นเป็นโลหะขึ้นมานะฮะ เนี่ยท่านผู้ชมดูแล้วรู้สึกยังไงคะ เหมือนกับผมป่ะ <laughs> คือดูแล้วมันเป็นโลหะอะนะครับ เป็นแบบพวกอาวุธปืนอะนะฮะ ส่วนจุดอื่นๆก็สีคล้ายๆกันนะฮะ ก็คือปากกระบอกปืนก็สีเงินกับสีทองผสมกัน แล้วก็พ่นสีดำให้ดูเป็นคราบเขม่านะฮะ ด้านในก็เช่นเดียวกับเมื่อกี้ก็คือเป็นสีเขียวแบบเลมอนนะครับ ตรงข้างในนะฮะ ส่วนที่ด้ามจับก็ทำเป็นสีดำนะครับ นี่นะฮะ ลูกเล่นของตัวนี้ก็รู้สึกว่ามันขยับตรงนี้ได้เออเนี่ยเอาไว้ล็อกกับแขนคล้ายๆกับพวก Exia แหละนะครับเนี่ยเอาไปล็อกกับแขนตรงนี้นะครับส่วนที่จับตรงนี้ขยับไม่ได้นะฮะขยับได้เฉพาะตรงนี้นะครับถัดมานะครับตัวปล่อยจรวดของคิริออสนะครับด้านหน้าตรงนี้เนี่ยคล้ายๆที่ว่าฝาเปิดของมันใช่ไหมก็ทำเป็นสีเงินแล้วก็พ่นสีดำให้เป็นรอยคราบเขม่านะฮะแล้วก็ body หลักๆเนี่ยก็จะเป็นสีเทาเหมือนกับตัวอื่นๆชิ้นอื่นๆนะครับส่วนด้านในตรงนี้เนี่ยก็ทำเป็นสีทองอ่อนๆนะครับให้ดูเหมือนแบบเป็นพวกโลหะระบายความร้อนออกมานะครับอันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะครับก็จะทำเหมือนกับด้านหน้าเมื่อกี้นี้นะครับที่จับนะฮะที่จับตรงด้านหน้าก็ทำเป็นสีดำเมทัลลิกนิดนึงนะครับส่วนตรงนี้ก็จะออกเป็นสีเงินนะฮะอันนี้ก็จะเป็นด้านล่างนะครับ แล้วก็ยังเหลือปืนสั้นสองกระบอกของดิวนาเมสซึ่งผมยังไม่ได้ประกอบนะฮะเพราะว่าไอ้แผงนี้เนี่ยของดิวนาเมสนะครับมันมีปืน sniper ให้มาด้วยครับตรงนี้นะฮะผมไปดูแบบประกอบของ sniper ดิวนาเมสมาละรู้สึกว่าจะประกอบได้ครับเออก็เลย ไว้เดี๋ยวทำลังท้ายก็แล้วกันนะฮะก็ตั้งใจว่าอาจจะทำคล้ายๆแบบแบบพวกนี้เนี่ยแหละนะครับแต่ว่าเดี๋ยวขอขอดูอีกทีหนึ่งนะครับถัดมาครับเรามาดูพวกอาวุธประเภทดาบกันบ้างนะฮะทุกชิ้นก็ทำสีเช่นเดียวกันนะครับก็จะมีใช้สีรองพื้นทั้งสีดำแล้วก็สีเทานะครับผลสีออกมาก็ให้แตกต่างกันชัดเจนเลยนะฮะถือว่าเป็นการเรียนรู้ไปเลยนะครับรอบนี้เรามาเริ่มที่ จี เอ็น Base ก่อนก็แล้วกันนะครับถ้าดูจากรูปตอนนี้เนี่ยก็รู้สึกว่าจะมีสีแดงหลายโทนเลยนะครับโอเค ที่ด้ามจับก่อนนะครับด้ามจับเนี่ยก็จะเป็นสีแดงสดนะครับใช้สีของนี่ฮะมิสเตอร์คัลเลอร์เบอร์หกสิบแปดกระปุกนี้ นะครับก็จะเป็นสีแดงสดนะครับส่วนด้ามตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นสีโลหะก็คือสีแดงเออไม่ใช่สีแดงครับสีทองกับสีเงินใช้ผสมกันนะครับส่วนด้ามจับตรงนี้นะครับที่ด้านหน้าตรงนี้เนี่ยอันนี้เป็นสีแดงแบบเมทัลลิกนะครับก็จะเป็นของมิสเตอร์คัลเลอร์เบอร์เจ็ดสิบห้ากระปุกนี้นะครับตรงนี้นี่เป็นสีแดงนะครับซึ่งสีแดงอันนี้เนี่ยผมว่ามันเข้มมากนะแต่ว่าตรงนี้เข้มกว่านะครับเนี่ยตรงอันนี้ออกเป็นสีเลือดหมูนะครับอันนี้เป็นออกเลือดหมูเลยซึ่งผมก็ใช้สี สีเมทัลลิกกระปุกนี้แหละนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยผมใช้รองรองพื้นเป็นสีดำครับสีมันก็เลยออกมาเข้มๆแบบนี้ซึ่งผมก็เอ๊ไม่มั่นใจนะอันนี้คือคือครั้งแรกด้วยเพราะว่าผมไม่อ่านรีวิวอะนะครับเขาบอกว่าสีดำอะเหมาะกับการทำสีเมทัลลิกนะครับพวกสีเงินสีทองแบบนี้นะครับพอมาเจอสีแดงผมก็เลยไม่เข้าใจไม่มั่นใจครับ ว่าพอใช้สีแดงปุ๊บมันก็เลยกลายเป็นสีออกเลือดหมูหรือเปล่านะครับแต่ก็โอเคอ่ะคือมันก็ มีหลายโทนสีแดงไปเลยอะไรเงี้ยนะครับ ส่วน จี เอ็น Blade แบบยาวอันนี้ก็เช่นเดียวกันครับทำเหมือนกับเมื่อกี้นี้เลยนะฮะสองชิ้นนี้เหมือนกันนะครับ ตัวด้ามจับดาบนะครับ อันนี้ก็ทำเป็นสีเดียวหมดเลยนะครับ ก็คือเบอร์ หกสิบแปด กระปุกนี้นะครับ เหมือนกันทุกอันนะครับ ถัดมาครับตัวลูกตุ้มนะฮะ อันนี้ก็ทำเป็นสีโลหะคล้ายๆกับพวก beam rifle นะฮะ ก็จะมีเป็นสีเงิน สีดำนะครับ แล้วก็มีสีทองตรงตรงขอบตรงนี้นิดหนึ่งนะ เห็นบางๆเนอะตรงนี้ เห็นไหมอ่าเนี่ยฮะ เห็นบางๆว่าเป็นสีทองนะฮะ โอเค แล้วก็ตัดเส้นตรงนี้เนี่ยตัดเส้นโดยใช้สีเขียวเลมอนนะครับ ก็คือกระปุกนี้นี่ฮะ เอ็กซ์ หนึ่งห้า กระปุกนี้ ส่วนที่ด้ามจับนะครับก็ทำเป็นสีทองอ่อนๆนะฮะ ถัดมานะครับตัว จี เอ็น Proto Sword นะครับ อันนี้เนี่ยก็ใช้สีแดงเมทัลลิกนะครับ แต่ว่าตอนรองพื้นอันนี้ใช้สีเทานะฮะ เนี่ยฮะลองเทียบกันนะครับ สีอันนี้เป็นสีเมทัลลิกเช่นเดียวกัน แต่ว่ารองพื้นสีดำนะฮะ เนี่ยเทียบกันเห็นไหม คนละสีกันเลยนะฮะ ก็เลยเกิดการเรียนรู้นะครับ ตอนหลังผมก็เลยใช้สีเทารองพื้น แล้วก็พ่นสีแดงเมทัลลิกแบบนี้นะครับ ซึ่งดูแล้วมันสว่างมากกว่านะฮะ ก็เลยโอเคนะครับ แล้วก็ ลูกเล่นของมันนี่ฮะ ก็ปรับออกมาแบบนี้ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่จับ นี่ฮะ ที่จับดาบนะครับ ตัวใบมีดอะไรพวกนี้เนี่ยก็ใช้เป็นสีเงินนะฮะ เนี่ยสีเงิน แล้วก็ด้านในเนี่ยตอนแรกทำเป็นสีดำครับ ทำสีดำแล้วผมว่าเฮ้มันไม่ค่อยสวยอะนะครับ พอมันไม่สวยก็เลยเอาสี ทองมาพ่นนะครับ ให้ดูแบบเป็นโลหะออกมานะฮะ ถัดมาครับ จี เอ็น Sword นะครับ ตอนแรกเนี่ยโทนสีเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัว Proto จี เอ็น เมื่อกี้นี้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าตอนทำเนี่ยเกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยครับ มีทินเนอร์มากระเด็นโดนชิ้นนี้นะครับ ตอนแรกชิ้นนี้เนี่ยเป็นสีเมทัลลิกแบบเข้มไปเลย ผมก็เลยต้องมานั่งแก้ใหม่หมดเลย โดยใช้เอาเป็นสีแดงสดพ่นไปเลยก็แล้วกันนะครับ ทำออกมาแล้วก็ โอเค โอเคแหละ <laughs> นะครับ โอเค ส่วนด้านในตรงนี้อ่านี่ฮะ ด้านในนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ทำเป็นสีโลหะ เป็นสีเงิน สีทอง แล้วก็พ่นสีดำให้เป็นดูเป็นคราบเขม่านะฮะ นี่ฮะ ดูแล้วเป็นยังไงบ้างนะ ลูกเล่นของมันก็คล้ายๆของ Exia นั่นแหละ ก็สามารถปรับ ตรงนี้ออกมา นี่ฮะ ปรับออกมาแล้วก็ตรงนี้ นี่ฮะ ประมาณนี้ แล้วก็เอาไปติดที่ตัวหุ่นนะฮะ นี่ฮะ แล้วก็ปรับดาบมาแบบนี้นะครับ นี่ฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าให้เทียบระหว่าง จี เอ็น Sword อันนี้กับตัว Proto จี เอ็น Sword นะครับ เล่มนี้นะครับ ผมรู้สึกว่าผมชอบตัว โปโตมากกว่านะ เพราะว่ามันมันเล็กอะนะครับผมว่ามันเล็กแล้วมันก็ดูแบบน่าจะผิวมากกว่านะครับ สมัยที่ดูในซีรีส์ของ Exia ผมว่าอันเนี้ยเออสวยแล้วแหละ เท่แล้วแหละ แต่พอมาเห็นตัวโปโตปุ๊บ ผมว่าโปโตสวยกว่านะครับ อันนี้ก็ท่านผู้ชมดูแล้วรู้สึกยังไงความแตกต่างของ สอง อันนี้ก็มาพูดคุยกันได้ ชอบแบบไหนก็พูดคุยกันได้นะฮะต่อมาครับก็จะเป็นโล่นะ โล่เนี่ยมี สอง ชิ้นนะครับ เริ่มที่ชิ้นนี้ก่อนก็แล้วกันนะ ชิ้นนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบเดียวกับของ Gundam Exia นะฮะ โทนสีแดงเนี่ยก็จะมีหลายเฉดสีเลยใช่ไหมนะครับ อ่ะ ดูตรงนี้ก่อนกันแล้วกัน ตรงซ้ายขวาตรงนี้เนี่ยเป็นสีแดงเมทัลลิกนะครับ ใช้สีรองพื้นเป็นสีเทานะครับ ส่วนด้านในตรงกลางตรงนี้เนี่ยใช้สีรองพื้นสีดำโทนสีก็เลยแตกต่างกันเลยนะฮะ แล้วก็ชิ้นนี้เนี่ยตอนแรกมันก็จะเป็นโทนสีเดียวแบบหมดเลย แต่ว่าผมรู้สึกว่าเฮ้ย เราน่าจะ ลองอะไรอีกแบบหนึ่งก็คือด้านบนกับด้านล่างผมพ่นสีแดงสด ของกระปุกนี้นี่ฮะที่บอกไว้เบอร์หกสิบแปดนะครับเนี่ยพ่นที่ปลายด้านบนกับปลายด้านล่างเออพอพ่นแล้วรู้สึกว่าดูสวยอะไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะแล้วก็ด้านหลังนะครับก็จะเป็นสีทองอ่อนๆนะครับสีเงินกับสีทองผสมกันแล้วก็ใช้สีดำพ่นแบบเป็นคราบเขม่าอีกนิดนึงนะครับแล้วก็ตัดเส้นใช้สีเขียวอ่อนนะครับ อ่าแล้วก็ลูกเล่นของมันเนี่ยก็สามารถกางออกมาได้นะครับแต่ว่าผมมาทำสีไว้มันก็เลยฝืดๆเล็กน้อยนะฮะเนี่ยกางออกมานี่ฮะก็จะเห็นโครงด้านในเล็กน้อยนี่นะครับข้างในก็จะเป็นสีทองนะฮะ แล้วก็โล่อีกชิ้นหนึ่งนะครับก็ทำสีแบบเดียวกับของโล่แบบ Exia นะครับแต่ว่าผมอะส่วนตัวแล้วผมชอบโล่แบบ Exia มากกว่านะนะมันดูแล้วสวยกว่านะครับส่วนโล่อันนี้เนี่ยลูกเล่นก็เหมือนกันครับก็สามารถกางออกมาได้แบบเดียวกันนะฮะเนี่ยเหมือนกันเลยนะฮะสีข้างในก็เช่นเดียวกันครับก็จะเป็นสีทองอ่อนๆนะฮะ ก็พูดคุยเรื่องของอาวุธไปหมดแล้วนะครับคลิปนี้ก็เน้นเฉพาะอาวุธไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพอประกอบตัวหุ่นเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกครั้งหนึ่งว่าเอาอาวุธไปติดที่ตัวหุ่นแล้วตัวหุ่นจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับส่วนคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมกันนะครับหากข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดอะไรไปตัวผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะฮะและเดี๋ยวเราไว้เจอในคลิปถัดไปกันนะครับส่วนคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย